เมื่อเราทำการเชื่อมต่อกับตัว central monitor แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ 1 ตัวนี้เป็นเครื่องที่2เนาะ เครื่องที่ 1 มีการเชื่อมต่อในส่วนของ CO2 เข้าไปนะครับ ในการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะ วัดค่า SpO2 ของเครื่องที่2นะครับ เมื่อเราหนีบเข้าไปแล้วนะครับ ค่าพารามิเตอร์ ที่วัดออกจากเครื่องมอนิเตอร์ตรงนี้จะโชว์เป็นแบบเรียลไทม์นะครับ โชว์ค่าพารามิเตอร์ให้เราเลย ค่า SpO2 ตัวนี้เขาจะโชว์ในส่วนของ SpO2 แล้วก็ Pulse Rate ให้เรานะครับ โอเค ต่อไปในการเซตหรือการตั้งค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องที่ 1 เราต้องการจะให้เขาโชว์ ให้เขาทำงานในโหมดอะไร เราสามารถคลิกเครื่องหมายชี้ลงมาได้เลยนะครับ ฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการจะ add patient เข้าไปนะครับ เรากด patient info เนาะ แล้วก็ ID คนไข้ก็จะเป็น HN คนไข้นะครับ โอเค first name เนาะ แล้วก็ last name นี่เราสมมติเป็น test test เนาะ update info ครับ สังเกตว่า ID คนไข้ชื่อนามสกุลจะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อของคนไข้ โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อแล้วก็นามสกุลจะโชว์อยู่ด้านบนนะครับ โอเค โหมดต่อไปก็จะเป็นในโหมดของ freeze นะครับคำสั่ง freeze ก็คือการหยุดหน้าจอ มอนิเตอร์นะครับ เพื่อดูค่าแบบนิ่งๆเนาะครับผม unfreeze ก็คือให้เครื่อง play ต่อนะครับ ต่อไปในโหมดของ Measure NIBP ก็คือการสั่งวัด NIBP นะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นเครื่องที่ 2 ในการวัดแล้วกันเนาะ ถ้าเราจะใช้เครื่องที่ 2 เราก็จะมาใช้คำสั่งในส่วนของตัวเครื่องที่ 2 ตรงนี้นะครับ แล้วสั่งวัด NIBP ไป ตรงนี้เครื่องจะทำการวัด NIBP มาให้ ถ้าเราต้องการจะสั่งหยุดนะครับ แล้วก็ stop NIBP เครื่องก็จะหยุดให้เลยนะครับ ต่อไปในส่วนของ View Base นะครับ อันนี้เราจะโชว์ในส่วนของ View Base เครื่องที่ 2 นะครับ อันนี้จะโชว์ในส่วนของค่าที่เป็นพารามิเตอร์นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งพิมพ์ตรงนี้สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ Wave Review นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกระบุ waveform ที่เราต้องการจะโชว์ได้ หรือต้องการจะดูได้นะครับ ตรงนี้ ครับผมตอบแล้วก็สั่งพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ Trend Graph สามารถดูตรงนี้ได้ แล้วก็ตารางเทรน ตาราง โอเค ในส่วนของตารางเทรนนะครับ ตารางเทรนตรงนี้เราสามารถเลือกดูค่าพารามิเตอร์ของคนไข้ย้อนหลังได้จากหน้าต่างตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เรา add คนไข้ไปแล้วข้อมูลจะบันทึกอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถใช้คำสั่งปริ้นตรงเนี้ยสั่งปริ้นออกไปจากตัวเครื่องได้เลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้เสียบเครื่องปริ้นเนาะ ต่อไปนะครับ Alarm Event นะครับ เครื่องมี Alarm อะไรบ้างเข้าโชว์ตรงนี้ หรือว่าในส่วนของ Abnormal ECG นะครับ หรือว่า EKG เนาะ มันก็จะโชว์ตรงนี้ให้นะครับ ต่อไปการตั้งค่าอีกแบบนึงก็คือการตั้งค่าในส่วนของพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ Alarm Limit ตรงนี้ ในส่วนของพารามิเตอร์นะครับ เมื่อเราต้องการตั้งค่าพารามิเตอร์เรากดตรงนี้นะครับ จะมีการตั้งค่าอะไรบ้าง ก็คืออันแรกก็จะเป็น Alarm Limit ก็เป็น Alarm Low Alarm High นะครับ ว่าอย่างเช่น Heart Rate เราต้องการที่ Alarm High เท่าไหร่ Alarm Low เท่าไหร่ เราตั้งค่าจากตรงนี้ได้ และนี้ก็จะเป็นความแรงของเลเวลนะครับ ว่าระดับความรุนแรงขนาดไหนนะครับ ต่อไปหน้าที่ 3 จะเป็น Waveform Parameter Setup นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็น lead 1เนาะ ถ้าผมต้องการจะให้โชว์เป็น lead 2เรากด lead 2นะครับ อันนี้หน้าต่างตรงนี้มันจะไม่มีในส่วนโชว์ของ SpO2 เนาะ ผมต้องการโชว์ SpO2 ก็ติ๊กเพิ่มขึ้นมา ถ้าผมไม่ต้องการ waveform ของค่า respiration เราติ๊กออกได้เลยนะครับ แล้วก็กด confirm ตรงนี้เห็นไหมค่า SpO2 นี้ SpO2 ตรงนี้จะออกเนาะ แล้วก็ค่า EKG lead 2 จะโชว์อยู่ตรงนี้ให้นะครับ ต่อไป ถ้าเราต้องการให้โชว์ทั้งหมด เราสามารถติ๊กทั้งหมดได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเค พารามิเตอร์ waveform ก็จะโชว์มาให้ทั้ง 4 พารามิเตอร์นะครับ ที่เราสามารถ add เข้าไปได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคำสั่ง print นะครับ แล้วก็การสั่งหยุด alarm นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคำสั่ง discharge patient เนาะครับผม ด้านข้างนะครับ ค่าพารามิเตอร์ข้างล่างด้านขวาตรงนี้นะครับ จะโชว์ในส่วนของค่า heart rate NIBP pulse rate CO2 นะครับ แล้วก็ค่าต่างๆเนาะ ตรงนี้เราสามารถที่จะนำออกหรือนำเข้าได้นะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ สังเกตตรงนี้พารามิเตอร์ตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้โชว์ค่า pulse rate NIBP pulse rate นะครับ แล้วก็ค่า CO2 สมมุติว่าผมไม่ต้องการค่า CO2 นะครับ ผมติ๊กออก กดโอเค พารามิเตอร์ของ CO2 จะหายไป ถ้าเราต้องการจะเพิ่มเข้ามาแล้วก็ดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ติ๊กเพิ่ม จะเพิ่มค่า temp เข้ามา แล้วก็สามารถเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ ต่อไปตัวเครื่องตรงนี้นะครับ สามารถรองรับตัวเครื่อง central monitor ที่เป็นมอนิเตอร์ได้ทั้งหมด 32 เครื่องพร้อมกันทั้งหมดนะครับ การตั้งค่าต่างๆ เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของระบบ Demo Mode เนาะ ตั้งค่าสีได้นะครับ ตั้งค่าพารามิเตอร์เพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าต้องการจะให้โชว์กี่เตียงทั้งหมดนี้ครับ เราสามารถเลือกโชว์ได้ตามหน้าต่างตรงนี้ได้เลย อันนี้เราเลือกเป็น 2 พารามิเตอร์เนาะโอเค ในส่วนของ Maintenance เป็นส่วนของ Service นะครับ รีวิวนะครับดูค่าย้อนหลังพวกนี้ได้ เราจริงๆจริงๆแล้วเราสามารถกดตรงนี้เพื่อดูค่า Wheelbase ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อดูค่ารีวิวย้อนหลังได้ จากตรงนี้ได้นะครับ สามารถเลือกช่วงเวลาที่จะให้โชว์ได้ ทั้งหมดจะประมาณนี้ครับผม ใน part ของการวัด NIBP กับ EKG นะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้ไม่สามารถที่จะตั้งค่าในส่วนของ ตั้ง auto ได้เนาะเวลาที่เราจะตั้ง auto เนี่ยเราต้องมาเซตในส่วนของค่า NIBP ก่อนก็คือกด NIBP เข้าไปตั้งในโหมดของ auto นะครับ เมื่อตั้งโหมดของ auto เสร็จแล้วตัวนี้เราสามารถมาสั่งวัดจากโปรแกรมตรงนี้ได้นะครับ แต่โปรแกรมเนี่ยจะไม่สามารถตั้ง auto ได้เนาะสั่งวัดได้เลย แล้วตัวเครื่องเขาจะทำ auto ให้อัตโนมัตินะครับ ต่อไปในส่วนของ EKG นะครับ EKG ตรงนี้ถ้าเราติด3 lead ตัวโปรแกรมจะโชว์ได้ทีละ1 lead แต่ว่าถ้าเราโชว์ ต้องการจะให้โชว์ทั้งหมดเนี่ย เราต้องเปลี่ยนจาก3 lead ตรงนี้เป็น5 lead ก่อน นะครับ เมื่อเราตั้งเป็น5 lead เสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวโปรแกรมเห็นไหมเขาจะเพิ่มมาให้ก็คือโชว์ได้ทีละ3 lead นะครับ ก็เรามาตั้งค่าพารามิเตอร์ตรงนี้ได้ Waveform Setup ตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ จะให้โชว์ โปรแกรมมันโชว์ได้ทั้งหมดทีละ 5 เนาะ1 3 4 5 5 lead นะครับ SpO2 Respiration ปึ๊บครับพารามิเตอร์เขาจะโชว์เพิ่มมาให้ หรือถ้าเราต้องการจะโชว์แค่เฉพาะ lead 2ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการเข้าพารามิเตอร์เหมือนกันแล้วก็คลิก lead อื่นออกนะครับ เครื่องก็จะโชว์ให้เฉพาะ lead 2ครับผม